นิสัญจังวิหายมติสัน
สกวา
ทะเกตุงวานธานทิโรปิตัมมนังอติตันทภูตัง
ปัญญา
ปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตม
สาภาวะตุเต
ชยมังคลานินันโทปนันทพุจทังวิพุทังมเหติง นะเถระพุทธเทนะธรรมาทยันโตเยนโทปเตสวิธินา
ทิตวา
มุนินโทตันเตชะสา
ภาวะตุเต
ชยมังคลานิ กานาเกติพุทธเทนะสุทาทหะทัง วิสุทธิจุติมิทิปกาภิธานัง พระเทนวิธินาทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมัง
คา
ทานทายโยวายจโนทินทินเนสรเตมตันทิ นันเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขัง ปฏิธรรมยนะโรสปะโยมหาการุณิโกนาโถหิตายทัง มินังโพเรตวาปารมีสัมภาปันโต โพธิโมตมังเอเตนะสัน เยนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิ มูเลสัตยานังนันทิวัฒโน ตวังวิทโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะปราทิ ลังเกเสเสปทวิโปภเรนะปิ เกสัมภพุทธานังอาคัมปันโต ติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปัมมาตัง หิตังสุ สุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทา กายกรร มังวาจากัมมัง
ปทาทินัง
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
ทินา
ปทาคินานิกัตวานลพันตเต ปทาคิเน
สา ธุ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระปิฎกโกศล กล่าวสัมโมทนียกถา เรื่องการเททองหล่อพระในวันนี้ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ขอ ถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระผู้มีพรรษา สูงกว่าเสมอกัน และขอแสดงความนับถือท่านพระเถรานุเถระที่มีพรรษา น้อยกว่าทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ในวันนี้ เราได้มาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มี ความมุ่งหมายที่จะ บำเพ็ญกุศลประกอบบุญกุศลที่สำคัญ ในการ สร้างพระมหาเจดีย์แล้วก็ วันนี้ถึงวาระที่จะได้ หล่อพระ ประธาน พระธรรมกาย สมเด็จพระธรรมกายสุวรรณรังสี ปฐมภูมิโพธิญาณ ประธานพระมหาเจดีย์สมเด็จชั้นหนึ่ง ซึ่ง วันนี้ ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย ได้ร่วมกัน นำทองคำ ที่เป็นมูลค่าที่เพิ่มเติมจาก ค่าใช้จ่ายในการ เป็นค่า สำหรับหล่อ โลหะทองเหลืองในองค์พระ พระประธานนี่เป็นพระธรรมกายปางสมาธิ ปฐม เรียกว่าเป็นการ ปฐมโพธิญาณหรือเป็นการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นปางตรัสรู้แล้วก็วันนี้ ก็เป็นวันที่ ฤกษ์ดีตรงกับวันวิสาขบูชา ที่ท่านทั้งหลายมาประกอบบุญกุศล เป็นการรำลึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประสูติทรงตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ตามที่ได้กล่าวอาตมาได้พูดไปเมื่อเช้านี้บ้างแล้ว ว่าในส่วนของพระพุทธคุณก็ดี ที่เราปรารภสร้างพระธรรมกาย และประกอบไปด้วยพุทธลักษณะ ที่บุรพาจารย์โดยหลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้ กำหนด ที่ท่านเมื่อท่าน บรรลุธรรมกาย ก็ได้แสดงถึง พุทธลักษณะ นะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นพระสรีระกายส่วน พระธรรม คำว่าธรรมกายในพระไตรปิฎกท่านก็อธิบายสอดคล้องตรงกัน นะเรียกว่าเป็นกายละเอียด กายส่วนที่เป็นสภาวะธรรม กายที่เป็นโลกุตตรธรรมกายที่ เป็นธรรมะล้วนๆในพระนิพพานนะ ก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่าในส่วนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้ ประกอบพิธีร่วมกัน หล่อให้สำเร็จเป็นองค์พระพุทธปฏิมา ที่จะให้ญาติโยมสาธุชน เทพยดาทั้งหลายได้เคารพสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นทัศนา เรียกว่าทัศนานุตริยะ นะหรือการได้เห็น รูปเหมือนส่วนที่เป็นกายละเอียดหรือพระธรรมกาย เป็นปฏิมากรหรือรูปเหมือนนะ เป็น เรียกว่า ต่อไปผู้ที่มากราบไหว้เนี่ยก็จะได้ นิมิต การทัศนะหรือการเห็นพุทธนิมิตหรือพุทธลักษณะ เป็นสิ่งที่จะน้อมนำ ไปสู่การปฏิบัติ การที่จะได้ เจริญบุญบารมี ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ในโอกาสต่อๆไป ผู้มีส่วนร่วมบุญทุกท่านจึงได้ชื่อว่าประกอบบุญที่สำคัญคือการ สร้าง องค์พระพุทธปฏิมานี้เป็นนิพัทธกุศลหมายถึงว่าผู้ที่ทำหรือสร้างด้วยตนเองก็ได้บุญได้อานิสงส์ นับประมาณไม่ได้ ได้บุญได้อานิสงส์ เป็นมาก ไม่มีสิ่งใดอื่นเกิน พระพุทธปฏิมาแล้วเรียกว่าเป็นอนุตตริยะคือไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่า บุญที่เกิดจากการสร้างพระพุทธปฏิมานี้ในส่วนของบุญกุศลนั้นเกิดจากการ สร้างวัตถุนะส่วนที่เป็นวัตถุ ส่วนที่เป็น วัตถุที่จะสะท้อนหรือนำไปสู่ การปฏิบัติธรรม น้อมนำไปสู่การปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นบุญกุศล ผู้ที่ได้สร้างย่อมได้อานิสงส์มาก แล้วก็ผู้มาจะเป็น เทพยดาเป็นมนุษย์เป็นพุทธศาสนิกชนเมื่อมากราบไหว้เมื่อใดครั้งใดทยอยหมุนเวียนกันมากราบมาสักการะบูชา เป็นบุญกุศลอันเกิดขึ้นด้วยศรัทธาประสาทะและ ความเลื่อมใส เมื่อใดในจิตใจผ่องใสด้วยบุญ บุญที่เขาได้รับนะนั่นก็ส่วนหนึ่ง และบุญนั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับมายังผู้ที่สร้างผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างผู้ที่มีส่วนร่วมในการขวนขวายประกอบพิธีในครั้งนี้ทุกท่านนะได้ถือว่าเป็นต้นบุญให้กับ